ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาใส่ตุ้มปลาขาวครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ใส่มาโดนแล้วครับ พักมาหลายมื้อแล้วครับมื้อนี้ก็ เลยมาใส่ลองเบิ่งอีกครับ ว่าสิมานคือเก่าบ่ครับอันนี้ก็ใส่อีกนะครับ ตุ้มปลาขาวนี่ครับ อันนี้ก็เหยื่อครับ นี่เหยื่อ ครับให้พี่น้องเบิ่งครับ ทุดเหยื่อที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไว้นั่นแหละครับพี่น้องครับ แต่พี่น้องก็บอกว่า ให้ผสมเหยื่อให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เพิ่นอยากรู้ครับ ก็เลยผสมให้เพิ่นเบิ่งแล้วครับเลยเอามาใส่มันครับ ให้พี่น้องถ้าลุ้นอีกเบิ่งเบิ่งเด้อครับถ้าลุ้นเบิ่งอีกว่าสิมานบ่ครับ เหนียวตุยๆเลยครับ โอ้มือติดมือเลยครับ จุ่มน้ำมือจุ่มน้ำจักหน่อยครับ ให้เหยื่อก่อน ติดเหนียวครับติดมือครับ <laughs> ไปใส่ก่อนครับ บ่ได้ลงใส่ดอกพี่น้อง ก็ เอามัดเสือกโยงลงคือเก่าเนี่ยครับพี่น้อง คันนี้ก็มันก็บ่แน่นอนปานใดนะครับนี่ เอาเสือกโยงลงไปนี่ก็ จักมันจะไปไปค้างนำไม้จักสิค้างอิหยังก็บ่ บ่แน่นอนครับเสี่ยงไปเฮ็ดซั่นครับ ที่ไปค้างเทิงไม้ก็ บ่ได้อีกปลาก็บ่เข้าอีกแล้วครับ <coughs> ก็มาลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ สิใส่แถวนี้โอ้ ใส่ที่ ถึกเป้าบ่นี่สิใส่ถึกเป้าบ่ น้ำก็ยังหลายอยู่ครับ ลึกแฮงครับนี่ ตรงนี้สิท่วมสร้างอยู่ดอกครับ ประมาณ สามสี่ เมตรพุ่นนะนี่ประมาณน้ำอยู่แถว แต่ที่กะระยะเบิ่งซื่อๆดอกครับจักสิไปค้างไม้จักสิค้าง เหอะดอกก็ ก็เสี่ยงลองเบิ่งซั่นล่ะครับ จักหม้องใดต่อหม้องใดดอกเด้อนี่พี่น้อง อืม ถึกไม้คือถึกหยังก็บ่รู้ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ลงก่อนครับ หม้องนี้แหละ อ๋อ เบิ่งมันค้างไม้บ่ ครับ เบิ่งว่าเสือกมันยาวเลยไหลลุดๆๆไปเลยครับ บ่ทันฮอดดินอยู่ครับ โอ้ลึกแฮงแท้ อื้อ ลึกไหม ก็ใส่ปอมไว้ครับ ต้องบ่ได้ดอกครับนี่ต้องเอาไปไว้ในป่าพุ่น เพราะจั่งซั้นน่ะคนพายเรือมามาเห็นก็สิยกเอาครับ ก็ใส่มาสองหลังครับนี่อันนี้ อีกหลังหนึ่งอีกครับ โอ้ น้ำเหือก่อน พอได้พอสิบนาทีเลยเหือนี่ครับ ต้องสะตลอดหัว คือมันเป็นเหือเก่าก็ ผสมผสมขี้ไปพอได้ ขี้ใส่ตุ่มใส่เบ็ดใส่หม้องแหน่ไปครับ โอ้ไปใส่มือนั่นก็อยู่ทาง ตาทรายพุ่นครับ หาตุ่มจนว่าคุ้ยครับคุ้ยลงคุ้ยฟูเป็น สิบยี่สิบโตพุ่นล่ะครับมันลงไปก็ เหยียบ เหยียบตุ่มบุ้มบี้ไปหมดเลยครับ นี่แหละสูตรตุ่มสูตรเหยื่อครับสูตรเหยื่อที่ ที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ที่ผสมให้พี่น้องเบิ่งก็มื้อนี้ก็เอามาใส่ เอาบ่ครับ มาลุ้นมาลุ้นนำกันเด้อครับมื้ออื่นเช้าพุ่นแหล้วครับ มื้ออื่นเช้าจะได้มาพ้อกันอีกว่าสิเข้าบ่ครับอากาศก็ลมวอยๆล่ะครับ ถ้าอากาศหนาวสิสิน้ำลด ก็สิไปใส่เอาอันนี้ครับพี่น้อง อากาศหนาวอากาศเย็นนี่ครับ ใส่ลงซี่ครับใส่ซี่ ไปใส่เอาปลานกเขาครับปลานกเขาปากกาครับ ช่วงอากาศหนาวๆอากาศเย็นช่วงน้ำลดครับ ต้องมัดเสือกก่อนครับ มันมัดเสือกบ่ได้ครับมัน น้ำมันลึกครับมุดบ่ฮอดดอกครับ เออបងប្អូនអើយថ្ងៃនេះមកដាក់ទុំត្រីសទៀតអើយត្រី ទុំត្រីសត្រី អេត្រីលក់ត្រីចកេង មកលុនមកនៅមើងគ្នា រូបនេះទីเด้อมันนอนติดអត់ថ្ងៃនេះ បានដាក់មកច្រើនថ្ងៃហើយថ្ងៃនេះក៏មកដាក់ទៀតครับ มึงนี่จักสิย้อนลงบังใดโอ้พี่น้องเอ้ย ได้สิฮู้ว่ามันอยู่บังใด บังใดมีไม้บังใดบ่มีไม้นี่เนาะนี่เนาะ จังไดเนาะนี่จังสิฮู้ อืม พี่น้องตอนนี้ใส่ ตุ่มกันแล้วล่ะครับ ถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าครับ นำกันเด้อพี่น้องกันพี่น้อง เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำแหน่ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นำแหน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ